เดี๋ยวไปดูกันบ้านหลังนี้เกิดปัญหานะครับ เกิดปัญหามากๆ เพราะว่าหลังบ้านของบ้านหลังนี้ติดกับทุ่งนาด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลังบ้านหลังนี้นะครับเขาเป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วเขาก็ทำเกษตรกรรม ซึ่งก็เหมือนกันนั่นแหละก่อนที่จะสร้างโครงการนี้เดิมทีก็เป็นทุ่งนาเหมือนกัน ดินอันนี้สูงสูงเสร็จตรงนี้ยุบไปเลยเห็นไหมยุบไปเป็นโพรงเลย พอเราทำการรื้อทำการทุบอะเราเลยรู้ว่า ดีนะพื้นเนี่ยที่ ที่ที่เขาใช้อยู่เนี่ยหลังเนี้ย เขาเนี่ยไม่มีเสาเข็มคุณผู้ชมเมื่อไม่มีเสาเข็มเป็นยังไง โหนี่ผมก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเดินเดินอยู่แล้วมันซวบเข้าไปไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านกิตติชัยหกศาลายาหลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หมู่บ้านกิติชัยนะครับถ้าใครรู้จักกันดีเส้นดาวทองศาลายาเนี่ยจะมีหมู่บ้านกิติชัยหลายโครงการมากคุณผู้ชมนะแล้วโครงการของหมู่บ้านกิติชัยเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเขาก็ทำการซื้อที่ดินนะครับแล้วก็ทำการถมแล้วก็ทำการสร้างนะครับแต่ปัญหาคือบางที่คุณผู้ชมเกิดปัญหาตรงที่ว่าดินเนี่ยที่ถมแล้วสร้างเนี่ยมันสไลด์ออกไปด้านหลังและทำให้งานต่อเติมเนี่ยเกิดปัญหาด้วยที่สำคัญก็คือถ้าใช้ไปนานๆอยู่ไปนานๆหลังบ้านที่เราทำการต่อเติมเนี่ยนะครับมันอาจจะทำการทรุดแล้วก็พังลงมาก็ได้เพราะว่าดินใต้ท้องหรือใต้โพรงเนี่ยแทบไม่เหลือเลยคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยในการต่อเติมบ้านผมย้ำนักย้ำหนาเลยว่าจะต้องลงเสาเข็มเท่านั้นถ้าไม่ลงเสาเข็มเกิดปัญหาแบบนี้แน่นอนคุณทำไปคุณก็จ่ายเงินอีกไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันบ้านหลังนี้เกิดปัญหานะครับเกิดปัญหามากๆเพราะว่าหลังบ้านของบ้านหลังนี้ติดกับทุ่งนาด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าหลังบ้านหลังนี้นะครับเขาเป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วเขาก็ทำเกษตรกรรมซึ่งก็เหมือนกันนั่นแหละก่อนที่จะสร้างโครงการนี้เดิมทีก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันแถวนี้เป็นทุ่งนาหมดนะครับแต่แค่ว่าถัดออกไปอ่ะนะครับจากบ้านหลังนี้เขาไม่ได้ขายที่ทำหมู่บ้านแค่นั้นเองปัจจุบันเป็นทุ่งนาอยู่ดังนั้นเนี่ยทุ่งนาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างต่ำนะครับต่ำกว่าถนนในหมู่บ้านนี้แล้วก็ดินเนี่ยก็จะทรุดไปแล้วก็เขื่อนกันดินด้วยคุณผู้ชมพังด้วยนะครับเป็นโพรงมองไปเห็นทุ่งนาเลยคุณผู้ชมนะครับบ้านหลังนี้การทำงานยากนิดนึงแต่ก็ไม่เกินฝีมือสอแสงทองนะครับไปดูกันเป็นยังไงตามมาครับตอนนี้นะครับผมก็เดินเข้ามาในบ้านของคุณลูกค้าแล้วคุณผู้ชมนะครับด้านหลังของผมเป็นหลังบ้านนะครับหลังบ้านที่ส่วนมากแล้วเขาจะต่อเติมกันนะครับทำเป็นห้องครัวบ้างทำเป็นโซนซักล้างบ้างอะไรบ้างนะครับบ้านหลังนี้ก็เช่นเดียวกันคุณผู้ชม เราเนี่ยทำการเข้ามารื้อถอนแล้วนะครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยคุณลูกค้าต่อเติมเป็นห้องครัวเรียบร้อยเนาะแล้วก็เกิดปัญหาตรงที่ว่าอยู่ๆไปนะครับ พื้นเนี่ยมันเริ่มทรุดมันเริ่มทรุดผนังมันเริ่มเอียงนะครับรอยแตกร้าวไม่ต้องพูดถึงนะครับ แยกเลยอย่าเรียกว่าร้าวแยกเลยนะฮะมือสอดเข้าไปได้เลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพออยู่ไปนานๆคุณผู้ชม ปัญหาที่เราเจอก็คือ ดินเนี่ยมันหายไป ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ปูกระเบื้องอยู่นะครับเคาน์เตอร์ที่วางอยู่บนซีเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันลอยมันเริ่มลอยอยู่บนอากาศแล้ว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่ซีเมนต์หรือพื้นมันจะลอยบนอากาศได้ด้านล่างมันต้องมีดินรับถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเมื่อทำการรื้อถอนเลยรู้ว่าเขาไม่มีเสาเข็ม ดีนะครับ ต้องบอกว่าดีนะครับทำการรื้อถอนก่อน ไม่งั้นนะฮะถ้าดินมันสไลด์ออกไปมากกว่านี้มันจะพังแล้วเป็นโพรงมันอาจจะเกิด แบบอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นได้ อันนี้ต้องต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเห็นสภาพแล้วคุณผู้ชม โอ้โชคดีที่ทำการรื้อนะครับ แล้วก็หลังนี้รื้อถอนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะรอมาลงเสาเข็ม ช่างเสาเข็มก็ยังคิดหนักเลยว่าจะลงได้ไหม จะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไง เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันอ่ะขออนุญาตเปิดทางประตูนี้ก่อน ส่วนประตูนี้ต้องบอกว่า ทำการรื้อผนังแล้วเนี่ยเห็นไหมทุบทุบออกหมดเลย อันนี้สร้างด้วยอิฐอิฐแดงนะที่ใครบอกว่าอิฐแดงอ่าแข็งแรงทนทานเนี่ยก็จริงอย่างที่เขาพูด เวลาทุบก็ทุบยากนิดนึงคุณผู้ชม แต่ก็ทุบหมดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ทุบออกเพราะว่าเราเนี่ยจะเอาเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าหน้างานอ่ะจะค่อนข้างยาก เพราะว่าเครื่องตอกเสาเข็มเนี่ยเวลาเขาตอกเนี่ยเขาก็ต้องยืนอยู่บนพื้นที่มันแข็งแรงใช่ไหมแต่คุณมาดูพื้นอันนี้อ้าวตามมาได้เลยคุณผู้ชมเนี่ยมาดูได้เลย คุณผู้ชมอาจจะเห็นนะฮะว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก พื้นดิน มันเกิดขึ้นจากพื้นดินเลยนะ ย้ำเลยนะ แล้วผมไม่อยากจะไปโบยใครไปโทษใครนะ ว่าตอนที่โครงการทำทำไมเป็นแบบนี้แบบนั้นนะครับ แต่อยากให้ทุกคนรู้จักการ safety ก่อน หมายถึงว่าเมื่อคุณจะต่อเติมอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณรู้พื้นฐานของการต่อเติมแบบง่ายๆเลยนะ แล้วคุณจะไม่ต้องมาเสียเงินซ้ำซ้อน แล้วคุณจะได้ไม่ต้องเกิดภัยอันตราย สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตากล้องเดินขึ้นไปข้างบนนิดนึง แต่จะได้เห็นมุมสูงนะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้เนาะ ต้องบอกว่าที่ผมไม่เห็นมุมสูงเพราะว่าผมจะให้พามาดูงานรอบๆก่อนคุณผู้ชมนะ ตรงนี้ผมกำลังเดินไปคุณผู้ชม เป็นในส่วนของอ่า โพรงที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็จะมีท่ออยู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพื้นนะครับเขาเนี่ยไม่ได้จบลึกขนาดนี้นะ พื้นเนี่ยเขาต้องจบบนคานรั้วอ่ะคานรั้วอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมเนี่ยขออนุญาตโหนี่ผมก็เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเดินเดินอยู่แล้วมันซวบเข้าไปไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะฮะอ่ะ ต้องบอกว่าผมขออนุญาตนะอ่ะขอตลับเมตรหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวจะได้ชี้ให้กับคุณผู้ชมได้ดู โอเคอันนี้หน้างานยากคุณผู้ชมนะไม่ได้มีการ อะไรมาก่อนนะคุณผู้ชมนะแต่เรากว่าเราจะรื้อได้นี่ยากเหมือนกันนะฮะเนี่ยอันนี้คือคานรั้วนะครับคานรั้วนี่คือตลอดแนวเลยนี่เขาเรียกว่าคานคานรั้ว นะครับคานรั้วตอนนี้เริ่มไม่ได้ฉากมันเริ่มบิดไปด้านนอกแล้ว นะครับเห็นไหมเริ่มไม่ได้ฉากมันเริ่มบิดไปด้านนอกข้างบนเนี่ยมันเทไปแล้วผนังเนี่ยมันเริ่มเอ็นไปตามคานแล้วนะครับอยู่ๆไปนานๆเนี่ยนะครับถ้าผนังทำไม่แข็งแรงนะสมมติว่าถ้าเขาไม่ได้ทำทับหลังด้านบนเนี่ยอันนี้ด้านบนนี่คือทับหลังนะครับทับหลังเนี่ยยังช่วยยึดระหว่างบ้านกับบ้านอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกว่าด้านล่างคือคานคานนี่ก็ยังเชื่อมกันอยู่แต่ถ้าล้มไปเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนบ้านอาจจะเป็นโดมิโนได้มันอาจจะเกี่ยวกันหมดแหละเพราะมันผูกกันหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยพวกทำรั้วโครงการส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำสเตย์คุณผู้ชมเขาจะใช้ลักษณะการที่ใช้คานของบ้านเนี่ยในการยึดคุณผู้ชมอ่ะมาดูมาดูฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ผมจะเห็นชัดหน่อย นี่คุณผู้ชมนี่อันนี้คือคานคานที่เชื่อมกับบ้านหรือว่าคานที่แบ่งรั้วระหว่างระหว่างบ้านเรากับเพื่อนบ้านคุณผู้ชมนะอ่ะตรงนี้อ่ะตากล้องลงมาได้เลย คุณผู้ชมเนี่ย อันนี้คือคานรั้วสังเกตนะครับอันนี้คือคานรั้วแบ่งระหว่างบ้านเรากับเพื่อนบ้านเห็นไหมคือคานรั้วแล้วเขาเอาคานรั้วเนี่ยนะครับเชื่อมกับเชื่อมกับอะไรเชื่อมกับตัวบ้านอันนี้คือตัวบ้าน เห็นไหมเนี่ยเชื่อมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมเห็นชนอยู่นะซีเมนต์มันชนอยู่นะครับนะถ้าเขาเชื่อมมันด้วยเนี่ยมันมีโอกาสดึงดึงคานบ้านอันนี้คือคานบ้านคุณผู้ชมเนี่ยปูนทั้งหมดเนี่ยคือคานบ้าน เนี่ยทั้งหมดเลยนี่คือคานของตัวบ้านที่ผมกำลังเอาตลับเมตรลากเนี่ยคือคานของตัวบ้าน ถ้าเขาเอาคานรั้วไปผูกกับคานบ้านแล้วถ้าคานรั้วที่กั้นระหว่างเนี่ยบ้านเรากับทุ่งนาเนี่ยมันล้มไป นะฮะมันก็จะดึงไอ้นี่ไปด้วย นะดังนั้นเนี่ยไอ้คานเนี้ยอันตรายนะคานนี้ปกติแล้วทางวิศวกรเขาต้องลงเสาเข็มตรงนี้ต้นหนึ่ง นะครับจะเป็นเสาเข็มต้นใหม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวบ้านเลยโดยปกติแล้วนะ แล้วเขาก็ทำการหล่อเสาตรงนี้แล้วก็ทำคานเอามาเชื่อมกับคานรั้วตรงนี้ นะครับทีนี้พอเชื่อมเสร็จเนี่ย มันก็จะดึงเป็นท่อนเดียวกันนะครับเราก็ต้องบอกว่ารั้วเนี่ยที่มันล้มยากเพราะว่ามันอาจจะมีไอ้คานรั้วบ้านเนี่ยคอยดึงอยู่ นะครับคอยดึงอยู่เนาะดังนั้นเนี่ยไอ้คานรั้วบ้านเนี่ยถ้ามันหลุดเมื่อไหร่ถ้ามันมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยไอ้รั้วตรงเนี้ยมันก็จะล้มไปทางทุ่งนาเลยคุณผู้ชมอันนี้คือโพรงอ่ะวันนี้มาเนี่ยด้านในอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่เพราะว่าผมให้ช่างเนี่ยเอาเอาแผ่นหลังคาเนี่ยปิดโพรงไปค่อนข้างเยอะแล้วอันนี้คือโพรงคุณผู้ชมอาจจะกล้องมามุดดูซินี่ มุดเข้าไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือเองผมถือกล้องเองขออนุญาตคุณผู้ชมนะ นี่ด้านล่างตรงนู้นเลยนี่คือเสาเข็มคุณผู้ชม นี่คือเสาเข็มเห็นไหม เสาเข็มแล้วลอดออกไปตรงนู้นอ่ะนี่คือทุ่งนาแล้วเป็นทุ่งนาแล้วเสาเข็มอันนี้มันคือเสาเข็มรั้ว นะครับซึ่งจะทำให้รั้วเนี่ยอ่ายืนอยู่บนหัวเข็มเนาะแต่ปัญหาคือกำแพงกันดินตรงนี้เนี่ยมันหลุดนะครับหลุดหมดเลยผมจึงเอาแผ่นหลังคาเนี่ยมากั้นคุณผู้ชมอันนี้อันตรายมากนะครับ อ่าอันนี้คือแผ่นหลังคาของคุณลูกค้านะครับซึ่งแผ่นหลังคาเนี่ยเรารื้อถอนมาพอรื้อถอนเสร็จเนี่ยเราก็ เอาแผ่นหลังคาเนี่ยมากันมากันเศษของเศษปูนเนี่ยมันสไลด์ออกไปด้านนอกก่อนนะครับตรงนี้ชั่วคราวนะไม่ได้เอาแบบใช้ถาวรเพราะว่าถ้าไม่กันเมื่อไหร่คุณผู้ชมนะคุณผู้ชมดูสังเกตดินเอาตากล้องถอยไปอีกนี่ ดินอันนี้สูงสูงเสร็จตรงนี้ยุบไปเลยเห็นไหมยุบไปเป็นโพรงเลย พอเราทำการหรือทำการทุบอะเราเลยรู้ว่า ดีนะพื้นเนี่ยที่ ที่ที่เขาใช้อยู่เนี่ยหลังเนี้ย เขาเนี่ยไม่มีเสาเข็มคุณผู้ชมเมื่อไม่มีเสาเข็มเป็นยังไงเมื่อไม่มีเสาเข็ม มันก็ยืนอยู่บนพื้นดินที่เรียกว่า on ground พอ on ground เสร็จเมื่อ ground เมื่อ ground ไปไปทุ่งนา <laughs> ขออนุญาตเมื่อดินที่ on ground เนี่ยนะฮะ แบบว่าพังไปทุ่งนาเพราะว่าเขื่อนกั้นดินด้านล่างเนี่ยมันพังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโพรงเป็นโพรงเสร็จใช้ไปนานๆมันอาจจะรวบออกไปหมดเลยเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำหนักโครงสร้างของห้องครัวมันมีน้ำหนักถูกไหมฮะ เมื่อมีน้ำหนักมันก็ต้องยืนอยู่บนพื้นเมื่อพื้นไม่มีเสาเข็มมันก็ยืนอยู่บนดินเมื่อดินมันไม่มีดินคุณผู้ชมเมื่อดินมันสไลด์ไป ตรงนี้มันก็จะลอยเอาง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยอันตรายมากตอนที่เรารื้อคุณผู้ชมนะครับดินเนี่ยรวบไปหมดเลยนะครับแผ่นหลังคาเนี่ยที่เรามากั้นๆเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะ ผมเนี่ยสามารถมุดมุดลอดรั้วออกไปได้เลยนะ นะครับอันตรายมากนะครับดังนั้นเนี่ยพื้นฐานก่อนเลยเวลาคุณจะซื้อโครงการถ้าคุณจะเลือก บ้านที่ติดกับรั้วโครงการอันนี้ต้องคิดดีๆผมอยากจะให้คุณเนี่ยเลือกตำแหน่งของบ้านให้ดีก่อนสมมุติว่าคุณซื้อบ้านมือหนึ่งอะตอนที่ยังไม่สร้างเนี่ยอ่ะจองก่อนแล้วค่อยๆสร้างไปอันนี้อันตรายมากเพราะว่าไม่รู้เลยว่าจุดบ้านของคุณเนี่ยตรงนั้นอะอยู่ตรงไหนจริงๆแต่ถ้าบ้านสร้างเสร็จแล้วโอเคคุณมาดูบ้านนะครับรู้แล้วบ้านคุณอยู่ตรงนี้คุณชะโงกหน้าไปหน่อยหรือพกบันไดสูงๆหน่อยนะครับหรือต่อไม้ยาวๆหน่อยเอากล้องโทรศัพท์ส่องดูซิว่าข้างรั้วเนี่ยมันเป็นอะไรดูจาก Google Map ก็ได้ว่าข้างรั้วเนี่ยเป็นอะไรถ้าเป็นทุ่งนาดินเหลวๆนะครับไม่มีอะไรปกคลุมเลยนะแล้วก็ต่ำกว่าพื้นของของบ้านคุณแล้วต่ำกว่าพื้นของโครงการ มีโอกาสนะคุณผู้ชมนะที่ดินของคุณจะสไลด์ไปทางทุ่งนาเยอะมากนะครับถ้าโครงการทำรั้วไม่ดี อันนี้อันตรายมากเลยนะครับแต่ถ้าบางโครงการทำดีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะทำดีทำหนาแน่นดินก็จะไม่ค่อยสไลด์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อคุณเลือกบ้านได้แล้วถ้าคุณต้องการอยากจะซื้อบ้านติดกับรั้วรั้วโครงการจริงๆ คุณก็ต้องมีวิธีการในการต่อเติมนะครับอ่ะผมแบ่งเป็นสองอย่างนะซื้อบ้านที่รั้วบ้านติดกับรั้วเพื่อนบ้านอ่ะหลังบ้านมีเพื่อนบ้านเขาเรียกว่ารั้วบ้านที่ติดกับเพื่อนบ้านอันนี้ผมเรียกว่ารั้วบ้าน แต่ถ้าซื้อบ้านที่ติดกับรั้วโครงการก็คือเอาง่ายๆเลยว่าหลังบ้านเราเนี่ยไม่ติดกับใครเลยเป็นที่ของบุคคลภายนอกเนี่ยผมเรียกว่าติดกับรั้วโครงการใครซื้อติดกับรั้วโครงการเนี่ยมีความเสี่ยงพวกนี้เยอะมากพวกผนังโครงการล้มพวกดินสไลด์นะครับต่อเติมแล้วทรุดเนี่ยเยอะมากดังนั้นดูภายนอกโครงการให้ดีว่าภายนอกเขาเป็นอะไรหรืออนาคตเช่นภายนอกเนี่ยเขาจะเป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วเขาประกาศขายและพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้อันนี้อีกเรื่องนึงเลยนะ เขาสร้างทีหลังคุณเนี่ยนะคุณอยู่มาก่อนเนี่ยถามว่าเขาสร้างได้ไหมถ้าใบอนุญาตออกเขาก็สร้างได้มลภาวะมลพิษก็จะมาอยู่ดังนั้นซื้อบ้านติดกับรั้วโครงการคิดให้เยอะๆนะครับบางที่ดีมากสงบมากนะครับอยู่ไปสิบ สิบปียี่สิบปีก็ไม่มีปัญหาแต่บางที่อยู่ไปไม่กี่ปีเขาก็มาสร้างนู่นสร้างนี่หรือดินสไลด์แบบนี้ก็เจอมาเยอะนะครับดังนั้นซื้อบ้านที่ติดกับรั้วเพื่อนบ้านอันนี้อาจจะ มีเพื่อนบ้านคอยรบกวนใจหน่อยบางทีเราก็ไม่ได้ค่อยได้ private เนาะก็ต้องอะลุ่มอล่วยกันอันนี้ก็ปลอดภัยในเรื่องของโครงสร้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณจะต่อเติมคุณจะหมดปัญหานี้ไปได้เลยเพราะว่างานต่อเติมของเราเนี่ย จะยืนอยู่บนงานเสาเข็มที่เราลงใหม่ทั้งหมดถามว่ายืนอยู่บนหัวเสาเข็มที่เราสร้างใหม่ทั้งหมดยังไงนะฮะต้องบอกว่าเมื่อเราทำการต่อเติมเนี่ยดินที่มันทรุดเป็นโพรงแบบนี้เนี่ยเป็นโพรงแบบนู้นแบบนี้เนี่ยตลอดทางเลยนะครับตรงนี้มันอาจจะไม่ได้มีปัญหาในอนาคตแล้วเพราะว่าตอนที่เราเอาเข็มมาตอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการปรับหน้าดินชั่วคราวย้ำชั่วคราวเมื่อเราลงเสาเข็มเสร็จแล้วนะครับอย่างหลังเนี้ยเราลงไมโครไพล์หกต้นเลยนะเพราะว่าเราคำนวณที่สี่ต้นแล้วนะครับก็ก็ถามว่าได้ไหมก็ได้แต่พอเราดูหน้างานแบบนี้เราอยากเอาหกต้นเราทำฐานรากใหม่เราจะ ลงเสาเข็มเสร็จเรียบร้อยเราทำ footing ทำคานแล้วก็ทำการเทพื้นพื้นทั้งหมดที่เราเทตรงนี้จะยืนอยู่บนหัวเสาเข็มทั้งหมดนะครับส่วนดินสไลด์ออกไปข้างนอกเรื่อยๆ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 ในส่วนนี้ไม่มีปัญหาโครงสร้างของห้องครัวจะยืนอยู่บนหัวเสาเข็มของเราทั้งหมดส่วนใต้โพรงมันก็เหมือนกับบ้านที่ผมเคยไปถ่ายรีวิวหลายๆหลังคุณผู้ชมจำได้ไหมที่บ้านเนี่ยเป็นโพรงรอบบ้านเลยเป็นโพรงรอบบ้านคนนี่มุดเข้าไปตัวบ้านได้เลยอันนั้นน่ะนะครับตัวบ้านก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันส่วนดินที่มันทรุดมันเป็นโพรงเนี่ยมันก็ทรุดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ลักษณะหน้างานคล้ายๆกันเมื่อเราลงเสาเข็มงานต่อเติมให้คุณลูกค้าแล้วงานฐานรากแข็งแรงเทปูนเรียบร้อยก่อผนังเรียบร้อยทำเคาน์เตอร์มุงหลังคาจบทุกอย่างนะครับส่งมอบงานดินพวกนี้มันจะสไลด์ออกไปเรื่อยๆเพราะว่าแผ่นกันดินด้านนอกเนี่ยมันพังแล้วนะครับทางที่จะให้จบปัญหานั่นก็คือเราจะต้องทำแผ่นกันดินใหม่หรือซื้อแผ่นปูนสำเร็จเนี่ยขุดต้องขุดดินตรงนี้ออกเลยนะถ้าไปขุดด้านนอกไม่ได้นะครับขุดด้านนอกย้ำเลยไม่ได้เพราะว่าเสาเข็มเนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้เราสามารถเอาแผ่นปูนเนี่ยวางแล้วก็ยึด ไประนาบเดียวกับเสาเข็มได้แต่ต้องทำจากด้านในแต่มันทำยากไงคุณผู้ชมทำยากยังไงเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจำกัดเมื่อขุดดินออกจะเอาดินไปไว้ไหนอ่ะคุณดูดิบ้านลูกค้าเนี่ยทาวน์โฮมหลังกลางคุณผู้ชมมาดูนี่ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตทาวน์โฮมหลังกลางแบบเนี้ย แล้วเขาจะเอาดินขนไปขนออกโอ้โหกว่าจะเสร็จนี่ยุ่งยากแน่นอนคุณผู้ชม ดังนั้นถ้าจะซ่อมแผ่นเขื่อนกันดินนะครับก็อาจจะต้องใช้งบประมาณในระดับหนึ่งเลยแต่ถ้าไม่ค่อยได้ไม้ไม่ค่อยได้ซีเรียสนะครับในส่วนของตรงนี้ถ้าโครงการทำไม่ดีก็ร้องร้องไปอันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะขอโทษนะครับขอโทษอ่า ถ้าอะไรไม่ดีอันนี้ก็แล้วแต่ละกันหมดประกันหรือยังก็ไปดูกันในสัญญาเอกสารกันไปว่ากันไปนะครับแต่ถามว่ามันจะสไลด์ไปเรื่อยๆไหมถ้าคุณไม่ทำแผ่นกันดินสไลด์ไปเรื่อยๆแน่นอนแต่ถามว่าโครงสร้างห้องครัวคุณจะมีปัญหาไหมไม่มีฮะก่อผนังใหม่ไม่ได้ใช้ผนังเดียวกับรั้วไม่ต้องเอาไปเกาะรั้วไม่ต้องไปชนรั้วรั้วอยู่ส่วนรั้วงานต่อเติมอยู่ส่วนของเราเมื่อเดินออกมาจากในบ้านแล้วสมมติว่าเดินเดินจากในบ้านมาหลังบ้านตรงนี้เป็นห้องครัวจบเสมอกับตัวบ้านยืนอยู่บนหัวเข็มนะครับนอกนั้นรั้วโครงการไม่ว่าจะเป็นด้านหลังจะเป็นซ้ายจะเป็นขวาจะเป็นยังไงไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วเพราะว่างานโครงสร้างเราอยู่บนหัวเข็มหมดนะครับอันนี้ฝากเตือนไว้เลยนะครับใครหลายๆท่านที่ต่อเติมแล้วอยากประหยัดไม่อยากลงเข็มคุณผู้ชมลองดูสิถ้าไม่ลงเข็มเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าผมไม่ได้เอาแผ่นนี้มากั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นรูใหญ่มันเริ่มเทิมเลยนะนะฮะตรงนู้นก็เป็นโพรงไม่รู้ตากล้องจะเข้ามาได้ป่ะ โอ้โหอันตรายจริงๆอยากพาคุณผู้ชมอ่ะมาดูตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้เอาแผ่นมานะแต่วันนั้นเนี่ยผมไม่ไม่เขาเรียกว่าติดภารกิจไม่ไม่มีเวลามาถ่ายให้ดูต้องขอโทษด้วย แต่ว่ากั้นอย่างนี้ก็สบายใจกว่าเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดินเดินอยู่เดี๋ยวดินฟลวบลงไปนะหายทั้งคนทั้งทั้งตากล้องเลยนะทั้งพิธีกรนะฮะนี่นี่ก็เป็นโพรงเข้าไปคุณผู้ชมนู่น ยาวเข้าไปเลยนะเห็นแสงไหมนู่นนะนี่คือลอดไปฝั่งนี้คือทุ่งนาแล้ว นะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะ อ่าเอาภาพอินเสิร์ตเนี่ยจากจากภายนอกเนี่ยฮะเดี๋ยวให้คนเดินไปเดี๋ยวเดินละเลาะเขื่อนคันนามาจะเห็นเลยว่ามันเป็นโพรงแล้วก็ดินมันหายไปจริงๆนะครับ หน้างานแบบนี้ ค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็ต้องบอกว่าตอนตอกเสาเข็มคุณผู้ชมดูสิผมจะตอกยังไงเนี่ยในเมื่อรถเสาเข็มมันต้องยืนอยู่บนอะไรยืนอยู่บนพื้นที่ อ่าเป็นระนาบขนานอะแล้วก็อยู่บนพื้นที่มันมั่นคงแข็งแรงอะตรงนี้เนี่ยช่างของผมเนี่ยอาจจะต้องทำการปรับหน้าดินปรับอะไรก่อนแล้วก็ค่อยตอกเสาเข็มนะครับตรงนี้เดี๋ยวแก้ปัญหาหน้างานได้อยู่แล้วสบายเนาะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่อยากฝากไว้ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะพามาดูอีกนิดนึง อันนี้คือที่เรารื้อไปเนาะพื้นปูนอันเนี้ยเป็นพื้นปูนที่ คุณผู้ชมสังเกตนะอันนี้คือบ่อเกิด พื้นปูนอันเนี้ยเขาเทหนาประมาณไม่ถึง อ่ะตีไปสิบเซนก็ได้ สิบเซน สิบเซนพื้นปูนพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่บน เสาเข็มเลยอันตรายมากดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยพื้นปูนที่เราทำงานแยกๆไปเนี่ยมันออนอยู่บนดินธรรมดานี่แหละเมื่อมันทรุดเมื่อมันพังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของดินสไลด์ลงไปแล้วพื้นมันก็สไลด์ตามอันตราย นะครับพวกโครงสร้างข้างบนอาจจะหล่นมาทับได้ดังนั้นเรารื้อไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยอ่ะหรืออีกมุมหนึ่งก็ได้อ่ะตากล้องเดินถอยไปหน่อยนี่อีกมุมหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เห็นอีก วันนี้พามาดูเยอะๆเลยฮะ จะได้เข้าใจกันว่าจริงๆเวลาต่อเติมบ้านอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปประหยัดเสาเข็มนะลงเสาเข็มเถอะไม่ว่าจะเสาเข็มอะไรก็แต่มีเข็มดีกว่าไม่มีอันนี้คือไม่มีเลย คุณผู้ชมอันนี้คือบัวบัวพื้น แล้วพื้นกระเบื้องเนี่ยจะอยู่ใต้บัวนึกภาพออกไหมอ่ะพื้นจะอยู่ตรงนี้ คุณผู้ชมดูดิเนี่ยเขาทรุดไปเนี่ยเยอะมากเลยนะอันนี้คือฝั่งเดียวกับตัวบ้านนะคุณผู้ชมสังเกตไหมพื้นอยู่ตรงนี้นะพื้นจบ finishing เดิมเนี่ยแล้วทรุดไปเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะผมผมดึงตลับเมตรให้ สามสิบเซนเอายี่สิบแปดเซน ยี่สิบแปดเซนติเมตรนะฮะ เนาะแล้วคุณผู้ชมดูฝั่งเนี้ยขนาดยี่สิบแปดเซนแล้วคุณดูฝั่งนี้สิอ่ะแต่กล้องเดินเดินถอยไปสามเก้าขออนุญาตคุณผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหม ดูจากดินเนี่ยดินอันเนี้ยดินที่ยี่สิบแปดเซนจะอยู่ตรงนี้แล้วคุณดูสิเนี่ยทรุดลงไปอีกเท่าไหร่ คุณดูดิแล้วมันเป็นโพรงลงไปอย่างนี้เลยนะ อันตรายมากๆเลยนะโหผมว่ามีมีประมาณ หกสิบแปดสิบเซนได้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะดึงตลับเมตรด้านล่างสุดให้ดู อ่ะเอาเอาเท่าที่ปักได้นะ เนี่ยถ้าถ้าแบบถ้าแบบใต้คานก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่นะห้าสิบละถ้าแบบจบระดับพื้นตัวบ้านที่งานต่อเติมจะอยู่บนนี้คุณผู้ชมอาจจะกล้องถอยหน่อยอีกนี้ประมาณเมตรหนึ่ง ประมาณเมตรหนึ่งได้ถ้าจบ finishing เนี่ย ประมาณเมตรหนึ่งบนรั้ว คุณผู้ชมดูสิโอ้โห อันตรายฮะ นะครับสุดท้ายนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าในงานต่อเติมอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลามารื้อถอนเวลามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยเราก็ต้องมีการ protect เนาะอย่างตรงนี้ก็มี blue sheet protect เรียบร้อยนะคุณผู้ชมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่คุณ protect เพื่อนบ้านไม่อยากให้เพื่อนบ้านได้รับความเดือดร้อนเนาะก็ต้องดูแลเป็นพิเศษอธิบายเพื่อนบ้านเมื่อกี้เพื่อนบ้าน มาเปิดบ้านหลังนี้ให้ด้วยนะโอ้ใจดีกันมากอัธยาศัยดีมากดังนั้นเนี่ยต่อระหว่างต่อเติมไม่ต้องกลัวปัญหาแล้วนะครับและก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะส่วนหนึ่งคุณผู้ชมในในมุมมองผมนะโดนน้ำท่วมคุณผู้ชมอันนี้รอยน้ำท่วม นี่ อันนี้คือรอยน้ำท่วมสูงขนาดนี้เลยนี่ตลอดแนวเลยคือรอยน้ำท่วม นะตั้งแต่ปีห้าสี่ปัจจุบันปีหกเจ็ดนะครับ นะผ่านไปสิบกว่าปีแล้วนี่ประตูชัดเจนที่สุด ชัดเจนที่สุดเห็นไหมในกล้องเห็นเนาะสองสี่นะครับโอเคนี่แหละโดนน้ำท่วมด้วยส่วนหนึ่งนะครับมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะครับก็ ท้ายสุดแล้วนะครับถ้าคุณจะต่อเติมคุณเอาเสาเข็มมาลงเป็นพื้นฐานของความรู้ของความเข้าใจเลย อย่าไปแบบทำแบบสดๆพื้นดินสดๆมันไม่ทรุดหรอกไม่จริงนะฮะพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นแบบนี้เกือบหมดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าจะต่อเติมอย่างน้อยๆลงเสาเข็มสั้นก็ยังดีดีกว่าไม่ลงนะครับแต่ถ้าจะให้จบเป็นไมโครไพล์เหมือนหลังนี้ทำจบทีเดียวเพราะว่าหลังนี้ทำไปแล้วรอบหนึ่งทำไปแล้วประมาณสิบกว่าปีสุดท้ายแล้วก็ต้องมารื้อทำใหม่นะครับดังนั้นเสียเงินเสียยากเสียมากเนาะบางทีเราก็อยากประหยัดผมเข้าใจแต่ก็พื้นฐานความรู้ความเข้าใจที่สำคัญกว่าเรื่องเงินอีกถ้าคุณเข้าใจในการต่อเติมคุณจะไม่เกิดปัญหาในอนาคตคุณไม่ต้องรื้อทำใหม่ด้วย ฐานรากเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการต่อเติมดังนั้นเป็นสิ่งที่ประหยัดที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ลงเนี่ยคุณก็จะต้องมาสิ้นเปลืองภายหลังเนาะก็ฝากเอาไว้นะครับอ่ะ ฝากงานตรงนี้ไว้ด้วยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังให้ชมกันอีกนะครับอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ